ตอน ฮะหนึ่งสองเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย
หนึ่งสอง
ห้า
จัวเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยพูดคำหยาบมัน
อุ้ยพอดีเลยห้าพอดีเลยครับ ไม่เอานะครับไม่พูดคำหยาบนะครับเปลี่ยน2ครับจั่วขึ้นมา2ใบโอ้โหเก่งมากครับ
หนึ่งสองเนี่ย โอ้ยโอ้โห
อย่าลืมนะระหว่างนี้ขาวดำเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่นะระหว่างนี้เปลี่ยนเป็นนี่ใส่เป็นคำเตือน เนื้อหานี้เป็นการ spoil แหลกและขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ JCB Studio Present
เออ what the fuck spoil อะไรวะไอ้เหี้ยเนื้อเรื่องเป็นการภาคใหม่
ไอ้นี่ไง ไม่ spoil
spoil ยุนยุนเป็นเกย์
เหี้ย
ยุนยุนเป็นเกย์กับดันจิ
ครับ
เออมึงก็เริ่มสิไอ้เหี้ย Start up Vanguard
Stand up Vanguard
อัศวินหอกสวรรค์ทะลวงตูดเบส เอ้ยธนูสวรรค์ว่ะ
กีดอนนะกีดอน
กีดอนก็คือกีดอน
เริ่ม turn จั่วเลยครับผมเริ่ม turn จั่ว ทิ้ง คิเดี๋ยวนี้ก็ แปลกๆทิ้งไล่ คอครับโซชาร์จ รีบ
เฮ้ยรีบเหรอ
รีบ กูคอผิดเท่าที ผ่านเลย กู soul charge อะไรวะ โอ้ยกู soul charge อูโคบักด้วย
ไลท์จั่ว
แม่งเหมือนอูโคบักเหมือนหลุดมาจากไอ้นี่เลยอะบูเอ็กโซซิสอะ
สัตว์หน้า
รับเลย Come on baby
ไม่เอาเหรอ อะไร
หน้า
คิว
ไอ้ heal trigger damage check no trigger โอเค
ดาเมจกูติดลบ
โซเดโซเดคิวโอกา เฮียเพลงแม่งขึ้นหูแล้วเริ่ม turn จั่ว ทิ้ง ride text ของตัวล่างบอกว่าโดน ride ทับเปิดกีดอนขึ้นมา เปิดไลน์ขึ้นมากีดอนไลน์กีดอนจั่ว คอ soul charge ตึ้งนะ ขอ soul charge เฮ้ยกูโคตรโหดอ่ะ
เฮ้ย ก็โหดก็โหดก็โหดมึงรีบเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้กูรีบคือกูอยากให้รีบโตมันถึง8ใบ2 4 6อีก2ใบกูได้ออเดอร์แค่นิดเดียวกูลุยเลยตีเลย
เอาเลย
ว้าวแวนนี่แหละตี ได้เช็ค no trigger เออดี
นิวทิกเกอร์ไม่เข้าเลยควาย
ว้า กูสลับ
มันก็ไม่ได้
กู move
เพื่อ
ผ่านเลย กู move เลย
อย่าอ่อน
เทค buddy
เฮ้ย
เทค buddy
เป็นบัณฑิตไฟ
move ได้ move อ๋อมัน move ได้แค่ช่องว่างนะ buddy อะ
มูฟได้
สลับไม่ได้ แบบกำลังจะโดนตีเงี้ยแม่ง
มูฟได้แค่
move หนี
สลับได้สลับได้
มูฟได้แค่ตัวที่มีเทค
สลับได้แต่ว่าต้องเริ่ม attack phase
ตัวนี้ เออ
ช่วงเริ่ม attack phase เท่านั้นที่
นะ
move ได้
เปิด2ใบ
เริ่ม attack phase กับเริ่ม main phase
กูเคยเล่นกับเพื่อนอะตอนนั้นแบบแม่งกวนส้นตีนกูชี้ตีปุ๊บแม่ง move หนีกูแบบ อะไร
มันไม่ได้
อะไรของมึง <laughs> อะไรของมึง
หมื่น
เฮ้ยเล่น Vanguard อยู่เล่น
รับ
Vanguard อยู่
เออไม่ไปกาดจะพูดถึงเกมอื่นทำไม
damage
แย่แล้วอ่ะ
ซัดข้าง
รับครับรับข้างไปเลยลุย คิด soul charge เขาชาร์จ เขาชาร์จเลยเพื่อน
แดมกูติด-1
เริ่ม turn ดูนะ
เออกูใช้แดมได้2 รอบ
จั่ว ทิ้ง ละทิ้งกันป้องกัน
เจครับพี่
ไล่ เทคของตัวล่าง ไล่ปุ๊บ
มือยัดโซ
นะ เอามือหนึ่งใบ
โชว์มือเป็นไงล่ะ รวย
ไปเข้าโซไปลูกนี่นะกระปอมเข้าโซ
กบเขาสู
เทคขอตัวนี้บอกว่าหาหน้าเหมือนจากกองขึ้นมือหนึ่งใบกระปอมตัวนี้ใช่ปะ
หาหน้าหนึ่ง
หมายตัวที่เอาเข้าไปตัวไหนเข้า
ใบ ไม่เกินหนึ่งใบจากกอง
ใช่ปะ นี่ไงเอาตัวนี้เข้าเมื่อกี้นี้
เล่นเล่นเล่นผิดยังไงเดี๋ยวมันก็มาคนก็มาแก้เอง
ได้แล้วไม่เป็นไรหรอก
เอาไปอู้
เมื่อกี้นี้ขึ้นมือกูดิ
ไม่ให้
อ่ะเอาไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยไงการให้กูแบบนี้เลย
โอ้โหกูหยิบขึ้นมือมึงก็เห็นแหละไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่เอาครับไม่พูดคำหยาบสุภาพครับสุภาพ
สุภาพสุภาพ
ใช่ครับ
เป็นผู้เล่นบรรยากาศห้ามหัวร้อน
ต้องครับถูกต้อง เป็นเรื่องจริงที่คุณต้องยอมรับ ดีเลย
โอ้โหไอ้สัตว์
Vanguard โจมตี
เข้าเลย
ได้เช็คคิดเอาที่ van พลัง van second check no trigger
ที่เอาอะไร
เทคของ Vanguard เมื่อจบการต่อสู้เพราะว่า2ไป ได้เวลา เก็บ4ใบ มาถึงตัวนี้ด้วย นี่ ถูกกินคาราบา2บวก1ได้ แล้วก็บวก5,000ให้ Vanguard เป็น มีเดี๋ยวนะมีตัวนี้1ใบเป็น1 5,000แล้วก็ตัวนี้ชี้บวกอีก10,000เอ้ยบวก5,000เป็น10,000 10,000 10,000 van เดี๋ยวมีโซน10ใบวะ2 4 6 8 10พอดี van บวกอีก15,000 10,000บวกอีก20,000 25,000 25,000 30,000 30,000 38,000
38,000
38,000 48,000 2 คิ3ได้
แล้วมัน48,000ได้ไงตอนแรกบอก38,000
ก็นี่ไง คิที่กูได้เมื่อกี้นี่ไง คิ trigger
48,000
48,000 2 คิ3ได้ PG มา PG ใช่ไหมเฮ้ย over ไอ้เหี้ยเท่าไหร่อ่ะ5 6โอ้ miss เอ้ย over เข้า
63,000 60,000 73,000
over เข้า
85,000 โอเวอร์เข้า
over เข้า ได้ check second check third check มึงจะบอดหมดเลยไม่ได้นะ
กระจอก
ไอ้เหี้ยโคตรกากอ่ะกีดอน ผ่านเดินครับ
ทิ้งไร
ระวังตาหน้ากู persona ride นะเพื่อนกูยืน7 dam นะตาหน้า
แสดงว่ามันมีเพอร์โซนาหมดเลย
หนีเยอะแยะ
เชีย
<laughs> มึงเชื่อเหรอ
เชื่อ เชื่อเลยเชื่อ
ได้เลยได้เลยเพื่อน
เปิดสามตัวหนึ่งโต๊ะ คอ คาร์บัส โซ คอตัวสอง ชกอุ้ย ตกใจ
แย่แล้ว
คอ
เฮ้ยเอา over มาโชว์ให้คุณผู้ชมเห็นด้วย
นี่ คอ
โอเวอร์อยู่ไหนวะ
โอเวอร์มันตกดรอปไอ้เหี้ย
มาเอามาโชว์ให้คุณผู้ชมเห็น <laughs> แปะไว้ข้างๆจะได้รู้ว่าออกแล้วไม่ใช่อะไร
ทำไมวะ ยัสโซ
เห็นไหมครับนี่ไง
บวกหมื่นข้างนี้
มันอยู่ใน drop อยู่แล้วไงนับเป็น
ทิ้งหนึ่งเล่นออเดอร์เกียร์สามได้บูท
drop ไป เชี่ยเกรด3กูได้
ได้เลย
เท่าไหร่
เป็น30,000ตัวนี้เวลาตีบวก5,000เป็น35บวกอีกหมื่นเป็น45
ฝั่งนู้นเท่าไหร่
30,000
damage check draw trigger draw พลัง vanguard จั่วหนึ่ง
15ได้เข้า
รับ vanguard ได้มา
คิออแวน เข้า
กูตายแล้วเนี่ย
ไม่ตาย
เอ้ยเหลือมี5 dam damage check second damage check critical trigger vanguard ยืนเป็น33,000
33
เออกู5 damage โหด1 2 3 4 5โอ้โห
ไม่
เยอะที่สุดเท่าที่กูเคยเห็น
ลุกบวกหมื่นตัวนี้เห็นลุกตาม ตี30ไม่เข้า
กู 35 เอ้ย3
เออนะ
33ก็ดี
ใช่30ไม่เข้า
กู33
ทำไมไม่ กูอยากได้เรียกเป็นภาษา
ฝั่งเท่าไหร่
ชาร์จจังตีเป็น รอบแรกเท่าไหร่นะ45 50 60
รอบแรก 45 60ใช่ป่ะ PG ครับ
ออก
อ่ะตอนแรกกะจะกันให้คีไปเดียวไม่เป็นไร PG ไป
ข
โอ้
อทำเล่นนะ มันจะได้ไม่
อันนั้นเป็น order set เหรอ
เอาเลยเอาเลย
ป่ะแต่เริ่ม turn จั่ว
ใช่ป่ะออเดอร์เซ็ต เนี่ยเซ็ตออเดอร์
อ่ะ Persona ride จั่ว
27แต้ม
เหี้ย กูเห็นมือตัวเองแล้วกูท้อว่ะ พอ เก็บ ตี <laughs> กลัวมาตีไปเนี่ย Vanguard ตีเลย เช็คของ Vanguard มี
เข้า
soul 10ใบบวก15,000เป็นเอาบวกอีก15,000บวกอีกบวก20,000เพราะมีตัวนี้ใน soul ใบเดียวเป็น
เป็น3 33 43 43บวกโฆษณาอะไร
3ไม่ บวกโฆษณาเดี๋ยวนะ
เป็น43
43 43,000ที่เดียว
โอ
2ได้ 43,000 2 ได้
้ ย เข้าเลย
ได้เช็คคีย์ออเดอร์คีย์แวนพลังแวน เอ้ยคีย์แวนพลังข้าง โทษทีข้างนี้
รีบเหรอ ได้ชิอีเหี้ยสโนเพย์อ่ะโอ้
คีย์แวนพลังข้าง
ข้างไหนอะ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
นี่นะกีดอนนัมเบอร์วัน
ชนะได้ไงวะไอ้เหี้ย
let's go
คุยไอ้เหี้ย พ่อมึงกับมันขี้
ไม่แล้วมึงดูมือกูดิ
ตอนแรกก็กาดอากาศอะ ไอ้ห่าไม่43เท่ากัน ตอนแรกก็กาดอากาศนะไอ้ห่าไม่43เท่ากันเลย